Good Health and Well-being ครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณหทัยรัตน์อุดมลาภธรรมค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท RX จำกัด ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหทัยรัตน์อุดมลาภธรรม Marketing and Sales Director บริษัท RX จำกัดค่ะ ถ้าพูดถึงบริษัท RX นะคะ ทุกท่านอาจจะไม่รู้จักใช่ไหมคะ แต่ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ RX ดิฉันเชื่อว่าอาจจะมีคนร้องอ๋อนะคะ ใช่ค่ะ RX Group ของเรานะคะ ประกอบด้วย 2 บริษัทค่ะ บริษัทแรกนะคะ คือโรงงานผลิตยา บริษัท RX Manufacturing นะคะ ผลิตยา RX ค่ะ และบริษัทที่ 2 นะคะ คือบริษัท RX จำกัดค่ะ นอกจากเราจะจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์นะคะ เรายังมีธุรกิจในด้านของศูนย์เลสิก 60 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลยันฮี พระราม 9 นะคะ แล้วก็มีสมิติเวชไชน่าทาวน์ รวมถึงเรายังมีโรงประกอบรถพยาบาลด้วยค่ะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงต้องทำธุรกิจด้านสุขภาพครบวงจรขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเรามองในเรื่องของ Good Health and Well-being ค่ะ ขออนุญาตถามทุกท่านในที่นี้นะคะว่าทุกคนมองในเรื่องของ Good Health and Well-being ว่าอะไรคะ มันเท่ากับการไม่มีโรคหรือเปล่าคะ งั้นถ้าใช่ทำไมบางคนที่สุขภาพดี แต่ยังไม่มีความสุขคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมองว่าในเรื่องของ Good Health and Well-being ค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่การไม่มีโรคนะคะ แต่คือการมีชีวิตที่ดีทั้งกายใจ และรวมถึงขั้นจิตวิญญาณด้วยค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีนะคะ จะเป็นพื้นฐานของการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนค่ะ ดังนั้นนะคะ บริษัทเราจึงมุ่งมั่นนะคะ ตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะเป็นผู้นำในด้านการส่งมอบสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ใช่ที่ดีธรรมดาด้วยนะคะ แต่จะต้องเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ ผ่านการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบและใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทเล็กๆของเราเนี่ยก็เลยขออนุญาตมาแชร์หลักการบริหารฉบับ RX ให้ทุกท่านทราบนะคะ เราขอเรียกหลักการบริหารนี้ว่าเป็น RX Life นะคะ RX Life เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราเพิ่งคิดขึ้นมานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น value หรือค่านิยมของบริษัทของเรา ที่ทำให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืน จนปีหน้าจะครบปีที่ 50 นะคะ ในวงกลม 2 วงนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านดูค่ะ ในวงกลมแรกนะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นค่านิยมที่บริษัทเรามีนะคะ ส่วนวงกลมที่ 2 จะเป็นค่านิยมในด้านของความยั่งยืนค่ะ วงกลมแรกดิฉันขออนุญาตแจ้งค่านิยมของบริษัทให้ทราบเล็กน้อยนะคะ อันดับแรกตัว R ค่ะ relationship เรามองว่าเราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่แต่กับลูกค้านะคะ แต่เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์หรือแม้แต่ stakeholders ต่างๆ ของเราค่ะ X ตัวที่ 2 นะคะ คือ excellence ค่ะ excellence ในที่นี้นะคะ คือการส่งมอบบริการและผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศด้านคุณภาพให้แก่สังคมค่ะ และ L ตัวที่ 3 นะคะ คือ learning learning คือสิ่งสำคัญมากค่ะ ที่จะนำพาองค์กรให้ไปต่อได้นะคะ เราจะต้องไม่หยุดพัฒนาเรียนรู้นะคะ ตัว I ค่ะ I innovation หรือเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลีกหนีจาก price war ได้ค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราไม่มี innovation แน่นอนว่าลูกค้าก็จะมัวแต่ถามหาเรื่องของราคาถูกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเรามี innovation อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ยา RX ของเราเนี่ย เรามีระบบ Smart Line นะคะ เป็นระบบที่เป็นระบบปิดค่ะ เราผลิตนะคะ RX โดยใช้เครื่องจักร 100%ไม่ได้มีคนมาปนเปื้อนนะคะ ดังนั้นทำให้มั่นใจว่ายาที่ผลิตจากเราไปเนี่ยจะไม่มีการปนเปื้อนจากมนุษย์เลยค่ะ แล้วก็จะลดในเรื่องของ human error ได้ด้วยนะคะ ส่วน F ค่ะ F คือ fact บริษัทเราเชื่อมั่นว่าเราจะต้องบริหารงานบนข้อเท็จจริงค่ะ เราจะต้องไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ เพราะว่าข้อมูล Data ไม่หลอกเรา แต่บางครั้งอารมณ์จะช่วยหลอกเราได้ค่ะ และ E ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เรามอง E ตัวนี้สำคัญที่สุดค่ะ คือ entrepreneurship ถามว่าทำไมถึงต้องมี entrepreneurship นะคะ เพราะบริษัทเชื่อว่าถ้าเกิดทุกคนบริหารงานเนี่ย เหมือนกับว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทเราเองนะคะ เราก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานและมองผลประโยชน์ขององค์กรเป็นที่สุดค่ะ และสิ่งนี้นะคะ RX Life ที่เรากล่าวมา คือค่านิยมที่ทำให้บริษัทของเราเติบโตมาจวบจน 50 ปีนี้ค่ะ แต่เราก็คิดว่าความยั่งยืนของบริษัทหรือธุรกิจเราเนี่ยน่าจะไม่พอนะคะ เราควรจะต้องมีความยั่งยืนในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วยค่ะ จึงเกิดมาเป็น RX Life วงที่ 2 นะคะ RX Life วงที่ 2 เดี๋ยวขออนุญาตไปกันทีละตัวนะคะ ตัวแรก R คือ responsibility ถามว่าทำไมเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม มองกันง่ายๆเลยค่ะ ต้องยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกจากเราไปนะคะ หลังจากใช้แล้วสุดท้ายมันจะกลับมาเป็นขยะค่ะ และแน่นอนว่าขยะเหล่านั้นจะวกกลับมาหาเรา ง่ายๆเลยนะคะ ตัวอย่างคือเรื่องพลาสติกที่ทุกคนทราบอยู่แล้ว พลาสติกปัจจุบันนะคะ มีการปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำแล้วก็หลังจากนั้นปลาก็กินเข้าไปใช่ไหมคะ หลังจากที่เราบริโภคปลาเหล่านั้นเข้าไปเนี่ย ก็กลายเป็นมีขยะไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกาย ใช่ค่ะ ขยะเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาได้ค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่ว่ามันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราบริโภคยาเพื่อให้สุขภาพดี แต่มันอาจจะมีผลกระทบทางอ้อมหรือเปล่า ที่ทำให้เรากลับมาเป็นมะเร็งหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ วันนี้นะคะมีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันเล่นๆค่ะ ทุกท่านคิดว่าตัวเลข 24,000 นี้คืออะไรคะ เป็นคำถามที่ไม่มีรางวัลนะคะ <laughs> ค่ะ ตัวเลข 24,000 นะคะ ขออนุญาตเฉลยเลย คือตัวเลข 24,000 กิโลกรัมของขยะพลาสติก POF ที่บริษัทสามารถลดได้ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาค่ะ ขยะพลาสติกนี้มาจากไหนนะคะ ต้องขออนุญาตแจ้งให้ทราบก่อนว่า เดิมผลิตภัณฑ์ยา RX ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อของเราเนี่ย ตัวกล่องด้านนอกอะค่ะ จะมีพลาสติก POF shrink wrap อยู่ข้างนอกนะคะ เพื่อให้มันดูพรีเมียมนะคะ อยู่ๆวันหนึ่งดิฉันก็คิดว่า จริงๆ คนเราซื้อยา ไม่ได้จะต้องใช้พลาสติกนี่ จริงๆ เรามองในเรื่อง efficacy เรามองในเรื่องคุณภาพของยาหรือเปล่า ทำไมเราจะต้องมีพลาสติก shrink wrap มันด้วย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดเราเลิกใช้เลยค่ะ วันหนึ่งเมื่อ 8 ปีก่อน เราเลิกใช้ขยะพลาสติกเหล่านี้ ซึ่งในปีปีหนึ่งเนี่ยเราใช้พลาสติกอยู่ 3 ตันนะคะ ก็คือ 3,000 กิโลค่ะ ในการที่จะ shrink wrap ผลิตภัณฑ์แค่ RX ตัวเดียวนะคะ ซึ่งณตอนนั้นที่เราลดการใช้พลาสติก เกิดแรงต้านมากมายค่ะ ทุกคนต่อต้านนะคะ เพราะว่าร้านค้า B2B ของเราก็บอกว่าไม่ได้ ถ้าไม่มีตัวพลาสติก shrink wrap เนี่ย มันดูไม่พรีเมียม มันขายไม่ได้ราคา มันไม่กันฝุ่น ส่วนเซลล์ของเราก็เลยกลัวมาก บอกว่าไม่ได้นะ ห้ามไม่มีพลาสติกนะ เพราะว่าลูกค้าจะไม่ซื้อ แต่สุดท้ายอะค่ะ พอว่าเราไม่มีพลาสติก ทุกคนก็ยังซื้อยาค่ะ ไม่งั้นขอถามทุกคนในที่นี้นะคะ มีใครซื้อยาเพราะว่ามีพลาสติกไหมคะ ดิฉันว่าไม่มีค่ะ หรือถ้ามีก็คือคงน้อยมากนะคะ